สวัสดีหลวงพระบางค่ะ น้ำตกกวงสีค่ะ น้ำตกที่สวยมากๆที่หลวงพระบางค่ะทุกคน ไก่ย่างเป็นตัวเลยไก่บ้าน
Something to guide your way.
แนนสั่งแหนมย่างไปค่ะ
Even if you're too scared to follow, there's a light.
ด้านนี้ผลิตภัณฑ์จากแม่น้ำโขงนะคะทุกคนยังสดอยู่เลย ห้องเดียวและห้องสุดท้ายที่จองได้เมื่อวาน จองช้า
Today we break away. Forget our fear of what comes after.
ไป เรื่อยๆเรื่อยๆก็ห้องนอน
We'll hold on for better days.
สวัสดีตอนเช้าที่หลวงพระบางอีก แล้วค่ะ
Let our past begin to shatter.
เป็น โรงแรมเล็กๆค่ะทุกคน
Days like these, we can see the way to live out a new chapter.
น่ารักมีไม่กี่ห้อง ค่ะ
Tides coming our way.
ไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เราจะเดินถนนสายนี้นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดไส้กรอกนี่ขอถ่ายแน่เด้อแม่ค่ะผัดหมี่นี่ได้แค่หมู10 บาท 10 บาท
Get on your feet, these sights to see.
มี live music ซะด้วย
Rolling
นี่ค่ะถนนสายหลักที่แท้ทรูมาถึงแล้ว
hills or city streets, ocean to ocean and all in between. It's out there just waiting on you and me. Take it in, we got no plans. Good things come to those who
แนนจะเดินลงซอยเล็กๆซอยนี้ค่ะไปแม่น้ำโขง มองเห็นแล้วแหละ ที่พักเยอะเลยทุกคนเห็นไหมเล็กๆหมดเลยค่ะทั้งซอยเลย ตลอดความยาวชายโขงก็จะมีบรรยากาศริมร้านริมโขงเหมือนบ้านเราแหละ นี่ก็ร้านขึ้นชื่อนะเนี่ย Good, so good.
อุ้ย yes มากินข้าวร้านนี้กันค่ะทุกคน เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะ ติดแม่น้ำโขง สวัสดีค่ะ ห้องน้ำ toilet ดูบรรยากาศค่ะทุกคน นี่แม่น้ำโขงค่ะ อาหารมื้อนี้ก็คงไม่พ้นส้มตำเหมือนเดิมค่ะทุกคน เมนูบ้านเขาก็มีก๋วยจั๊บยวนมีอาหาร คล้ายๆทางเวียดนาม อันนี้คือของโปรดค่ะทุกคน ไอ้ตำแตงจ้า อเมซอนร้านใหญ่ร้านเดียวที่หลวงพระบาง เอามาดูปลาจ้ะ เขามีสะพานคือด้านนอกค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเดินตลาด night market ที่นี่ นี่คือชั้นปลายๆหางๆแถวของน้ำตกกวงสีนะคะทุกคน แนนเดินเรียบทางธรรมชาติมาค่ะ นักท่องเที่ยวมีการลงเล่นน้ำกันแล้วจ้า เป็นน้ำตกที่มาทีไรก็ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน
She said we could only be friends, we couldn't be lovers, 'cause I was a love of her best friend. We could have hung out, could have hit a nice spot, but she said it wasn't gonna happen. So I had to try and get her out of my head, move on and understand. 'Cause in the end,
แล้วค่ะทุก คน
we'll be friends and I will be
จุดไฮไลท์ของน้ำตกกวงสีค่ะ
just another love of her best friend.
น้ำตกกวงสีค่ะ น้ำตกที่สวยมากๆที่หลวงพระบางค่ะทุกคน แต่งตัวไม่หนา ก่อนทางขึ้นน้ำตกกวงสีนะคะ แนนจะกินร้านนี้แหละ ดูไก่ย่างเขา ไก่ย่างเป็นตัวเลยไก่บ้าน แนนสั่งแหนมย่างไปค่ะ อุ้ยหมูสามชั้น ว่ามันอยู่เกาหลีวันบ่นี่หมูย่างเกาหลีได้นี่ <laughs> ขายเหมือนกันค่ะทุกคน เวิร์กนั้นเขาทำใหม่จัดให้เป็นระเบียบมากขึ้น เขาเพิ่งเปิดค่ะ ปีที่แล้วแนนมายังเป็น ลานจอดรถตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็สองข้างทางตรงนี้จะขายเป็นพวกร้านส้มตำแบบเนี้ยค่ะ ร้านนี้ก็ขายเหมือนกันเลยบอกย้ายหนึ่งเลย ปลา โอ้ยแต่แซ่บแต่ แซ่บแซ่บอยู่ใส่ก็แซ่บแซ่บสุร้าน เป็นอะไรที่ชอบที่โปรดปรานมากค่ะทุกคน บรรยากาศนี่ควัน <laughs> มาอบมาอบมาอบควันเทียน นี่ก็อีกร้านหนึ่ง โอ้เป็นบรรยากาศที่มานั่งทานข้าวริมน้ำตกเลยค่ะทุกคน สวยมาก น้ำตกแก้วมงคลนะคะทุกคน ก็คือ เป็นหางน้ำตกตาดกวงสีนี่แหละค่ะทุกคน พอเข้ามาไกลๆแล้วมาเจอชั้นหินสูงๆ มันก็จะสูงแบบนี้ แล้วก็ดูสิบรรยากาศคนเข้ามานั่งกันที่หมู่บ้านมงนะคะ แต่ป้ายังไม่ได้ซื้อนะคะลูก เดี๋ยวไปทางโน้นจะ ไปโผล่ออกอีกเส้นหนึ่งนะคะ เตรียมตัวอีกแล้วเซลมาอีกแล้วจ้า bye bye ลูก bye bye ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวานยังไงคะ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆก็คงดูค่ะ เห็นที่ตั้งร้านขายตลอดทาง แต่มันไม่มีคนมา สินค้าที่ขายก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าปักนะคะ เซลล์นะคะทุกคน เห็นลูกค้ารีบเปิดร้านเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วแต่งตัวให้ทันแต่งตัวเร็วๆให้ทันให้ทันนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะวนมาเดี๋ยวก็จะได้ออกแล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ริมโขงวันนี้ดู sunset ที่แนนจะมาดู โอ้ยมีความหวังไหมเนาะ sunset วันนี้ดูเหมือนจะริบหรี่ค่ะทุกคน เพื่อนบ้านแล้วก็ร้านยาวไปตามสุด แม่น้ำเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของเขา นี่เป็นเรือเขาเหมาเที่ยวมั้งคะ มีทานอาหารด้านหน้าด้วย บรรยากาศตอนเช้าที่ตลาดหลวงพระบาง หนูแดดเดียว Yes แม่น้ำ ห่อละ10,000ห่อละหมื่น
ซื้อมีแก้ว
โอ้ยสุบักมีใส่ดอกไม้ กินน้ำส้ม กินน้ำส้มร้านผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวเมืองหลวงนะจ๊ะ วันผู้บ่าวบ้านนอกเด้อ ด้านนี้ผลิตภัณฑ์จากแม่น้ำโขงนะคะทุกคนยังสดอยู่เลย
ไม่เนี่ย
เจ้าน้ำผักน่ะ มาแล้ว แม่นนะแซ่บ กินกับป่น เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันค่ะทุกคน ที่แม่น้ำโขงนะคะ ตอน VVIP ดูนะคะร้านข้างทางของแม่น้ำโขง พวงมาลัยมือเดียว <laughs>
I'll put my light in a bottle,
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ดิฉันมานั่งหัวเรือก็ได้นะ
something to guide you
นั่งมาไม่ไกลค่ะทุกคน ถ้าขับเร็วก็5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เอื่อยดูธรรมชาติมาก็บรรยากาศดีนะแนนว่า
There's a light
นั่งเรือมาทานข้าวได้ค่ะ
in each new day.
มีเรือมาแล้วเราไปเก็บค่าขึ้นท่าเราดีกว่า
If the moon gives
<laughs> เป็นซุ้มๆเพิงๆขายของนะจ๊ะ นี่เรือของเราค่ะ
ดอกทานตะวัน
มันกำลังปลูก ผักกาดดอกตัวนี้
ครับนั่นแหละ ประมาณ2 เดือนก็ได้ขายแล้วครับ
If the moon gives up rising, the sun stops it shining, you know you've got a hand to hold.
As we wait on the timing, together we're finding there's more than one way to go.
เขาจะปลูก ผักในเกาะเลยนะทุกคน ช่วงเดือน
Yeah, there's more than one way to go home.
เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นหน้าฝนเกาะตรงนี้ก็คือน้ำท่วมหมดเลยมิดเลย